สิบประโยคภาษาจีนที่ต้องรู้ค่ะเอาละมะดีหรือยัง เสร็จหรือยัง ข้อที่สอง多少钱ราคาเท่าไหร่คะ ข้อที่สาม好吃吗อร่อยไหม ข้อที่สี่很漂亮สวยมากเลย ข้อที่ห้า有钱吗มีเงินไหม ข้อที่หก都可以ได้หมดเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด太好了ดีมากเลย ข้อที่แปด太棒了สุดยอดมากเลย ข้อที่เก้า再说吧ค่อยว่ากันแล้วกัน ข้อที่สิบ你找谁มาหาใครคะ คุณเคยคิดไหมว่าภาษาจีนเรียนยากต้องใช้เวลาเรียนนาน คอร์สนี้ออกแบบมาเพื่อที่ทำให้คุณพูดภาษาจีนได้ไวแน่นอนค่ะย่นระยะเวลาจาก สอง ปีให้คุณพูดจีนได้ภายใน สอง เดือน เป็นวิดีโอที่อัดไปแล้ว หกสิบ วิดีโอดูเมื่อไหร่ก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ การันตีว่าสามารถทำให้คุณพูดจีนได้ไวแน่นอนค่ะ และมากไปกว่านั้นวันนี้ยังแถมฟรีเรียนสดผ่านซูมตลอดชีพไม่จำกัดจำนวนครั้งเลย จาก หกพัน บาท วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจสามารถคลิก